สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจลนะคะ จาก Jell Story อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเจลก็มีของมารีวิวนั่นเองนะคะ นี่เป็นถุงนะคะ เป็นถุงจากไดโซะนะคะ ร้าน 60 บาทที่มีอยู่แทบจะเกือบทุกห้างของกรุงเทพนะคะ แล้วก็ในต่างจังหวัดก็มีเนาะก็วันนี้นะคะเจลก็จะมาอัปเดตของในหมวดของ beauty แล้วก็สิ่งของบางอย่างที่เจลไปซื้อมาจากร้านไดโซะในราคา 60 บาทกันนะคะ ไปดูกันว่าวันนี้ของที่เจลซื้อมาทั้งหมดจะมีอะไรบ้างติดตามกันค่ะ เอาละค่ะ เริ่มที่อย่างแรกเลยนะคะ เป็นอันนี้เป็นฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำแต่งเอาไว้แต่งหน้านะคะ เป็นพัฟเจลคิดว่าเจลจะใช้พัฟอย่างเงี้ยนะคะ ในการที่เหมือนแบบเกลี่ยรองพื้นของเราเนาะราคาก็ 60 บาทได้มาทั้งหมด 13 ชิ้นด้วยกันเนาะอันนี้รูปทรงมันก็จะเป็นเหมือนรูป สามเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมจะรอเรือชัดอะไรขนาดนั้น ไม่เข้าใจ อ่ะโอเค เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อ่ะรูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นพับสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคือมันเหมาะมากเลยสำหรับการที่เอาไว้ลงรองพื้นนะคะลงใต้ตาอะไรเงี้ยคือตัวที่มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเหลี่ยมๆตรงเนี้ยมันแบบมันเหมาะมากสำหรับที่เราจะเอาไว้เกลี่ยพวกคอนซีลเลอร์ก็ได้รองพื้นก็ได้ หรือว่าเกลี่ยสีให้มันเท่ากันก็ทำได้ ก็เจคิดว่าเจลก็ซื้อมาตุนไว้อะเนาะเหมือนแบบอุ่นใจอะไรแบบนี้ เอาไว้เวลาที่เราไม่ได้ล้างแปรงรองพื้นเนี่ยก็ใช้ตัวนี้แทนได้เจลว่าก็โอเค ก็สำหรับช่างแต่งหน้ามือใหม่อะไรแบบนี้ไม่อยากลงทุนมากอะเนาะก็สามารถใช้พับตัวนี้นะคะ ลงแทนการใช้นิ้วมือหรือว่าแปรงที่เราไม่ได้ ล้างมันนะก็ลงแทนได้เนาะ มาถึงอย่างที่สองนะคะเป็นอันนี้เจลไม่อยากบอกเลย <laughs> เพราะว่าเจลลองใช้มาแล้ว เนี่ยใช้สำหรับสีทาเล็บของเรา มันคือ top coat อะค่ะ top coat แบบ matte เวลาที่เรา ใช้ ยาทาเล็บ ปกติเนี่ยมันจะให้สีเป็นวาวๆเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะใช้ top coat เวลาที่เราต้องการให้รองพื้นของเราเนี่ยมีสีที่แบบ matte มากยิ่งขึ้น อันนี้ประมาณเนี้ย อันนี้มันลอกไปแล้วหน่อยเนาะอันนี้คือเจลใช้ตัวนี้ทามันก็จะแบบ matte ไปเลยอะสีมันก็จะได้แบบ matte ต้องการสีแดง matte ก็ทำได้ตัวนี้เจลว่าโอเค แล้วเจลก็ชอบมากราคาก็ 60 บาทเหมือนกัน ถูกและดียังมีอยู่ในโลกค่ะ ถัดมาเป็น top coat เหมือนกัน แต่อันนี้ยังไม่ได้เปิดใช้เนาะ อันนี้นะคะเป็น top coat นะ เอาไว้สำหรับทาเล็บเหมือนกัน คือตัวนี้มันจะเป็น matte ใช่ไหม ส่วนตัวนี้มันจะเป็นแบบวาวๆให้เนื้อที่แบบ เหมือน super gloss อะไรอย่างเงี้ย ก็คือตามชื่อมันเลย ชื่อมันก็คือ Win Max Super Glossy Top Coat ก็คือมันจะช่วยแบบบำรุงรักษาเล็บเราให้ด้วยเจว่าอันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่วันไหนที่เราไม่ได้ทาเล็บเนี่ย เราก็เอา top coat อันเนี้ยทาลงไปก็ได้เพียวๆ หรือว่า จะเอาไว้ทาหลังที่เราทาสีเล็บไปแล้ว ก็ทำได้ค่ะ 60 บาทเหมือนกัน มาถึง สินค้าถัดไปอันนี้เจลบอกเลยว่าเจลซื้อมารอบ 2 แล้วนะ อันนี้เป็น Make Up Remover ของไดโซเองอะค่ะ เป็นชื่อว่า Daiso Makeup Remover ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เช็ดทำความสะอาดผิวหน้า อันนี้จะเหมาะสำหรับการทำความสะอาดตรง รอบดวงตาคิ้วแล้วก็ปากเนาะ แต่ว่า อันนี้เนี่ยพอทาไปเนี่ยมันจะ มีกลิ่นแอลกอฮอล์นิดนึงแต่ไม่ได้มาก แต่ว่าอยู่ในปริมาณที่รับได้เนาะ เวลาใช้เนี่ยเราต้องเขย่ามันนิดนึงเพราะว่ามันจะมีชั้นของน้ำกับน้ำมันอยู่ข้างบนเห็นไหมเราต้องอาจจะต้องเขย่า เขย่ามันนิดนึงแล้วก็ทาเช็ดทั่วหน้าเอาไว้แบบ แบบไม่มี ที่เช็ดหน้าอันไหนที่มันโอเคก็ใช้ตัวนี้แหละบอกเจลว่าทนอันนี้ซื้อมาขวดที่2แล้วนะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นเอาไว้ล้างแปรงอะค่ะล้างแปรงแต่งหน้าเวลาที่เราแต่งหน้าเสร็จนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเจลก็จะล้างแปรงทุกอาทิตย์ก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งแต่ เหมือนมันหมดแล้ว แล้วเจลก็ไปหาซื้อที่ร้านปรากฏว่ารอบเนี้ยเขาไม่ได้เอามาขาย อาจจะต้องไปที่อีกสาขาหนึ่งเนาะ มันเป็นเหมือนน้ำยาเช็ดกับ แปรงแต่งหน้าค่ะเจลว่าอันเนี้ย work มากๆ แล้วก็ ราคาไม่แพงด้วย 60 บาทเหมือนกันค่ะ มาถึงสินค้าถัดไปนะ อันนี้เจลอยากจะมาลองใช้เหมือนกันนะคะ เป็นที่เขียนคิ้วนะคะ Pencil Brow สีน้ำตาลค่ะ อันนี้มันจะให้สีที่เป็นน้ำตาลเอาไว้สำหรับเราเขียนคิ้ว เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันดูเนาะ อันนี้เจไม่เคยใช้มาก่อนเลยอ่ะ เขาก็จะมี แปรงหัวแปรงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีฝามาให้ หนึ่งอันปุ๊บ แล้วก็ฝาอีกหนึ่งอัน ไม่รู้เอาไว้ให้ทำไม เพราะมันก็มีฝาใสๆอย่างนี้มาอยู่แล้วอ่ะ ก็ อาจจะเอาไว้สำรองมั้ง หรือว่าเปลี่ยนสีก็ได้เนาะ หรือว่าใช้แบบใสๆก็ได้แต่ว่า เจลว่าใช้แบบใสๆมันก็ดีกว่าทำให้เราเนี่ยเห็นหัวของมัน ไอ อีกหัวหนึ่งก็เก็บไว้ เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันดูว่ามันติดโอเคปะ มันให้เนื้อสีน้ำตาลแล้วก็ชัดอยู่นะ เห็นไหม มันชัดอยู่นะ แต่จะทนไหมเนี่ย อีกเรื่องนึงเฮ้ยมันทนว่ะ ตอนแรกคิดว่ามันไม่ทนพอแบบเอานิ้วไปลูบเนี่ยเห็นไหม นี่คือรูปแล้วนะ นี่คือรูปแล้วนะ เนี่ยสีมันไม่หลุดเลยเห็นปะ อันนี้มันโอเค เดี๋ยว ทำคลิปแต่งหน้าเดี๋ยวจะลองใช้ดูว่ามันจะติดทนดีหรือเปล่าแล้วก็ตัว หัวแปรงอันนี้ก็ น่าจะมา ทำได้น่าจะโอเค เดี๋ยวเรามาลองในคลิปแต่งหน้ากันคลิปถัดไปค่ะ มาถึง อีกหนึ่งชิ้นนะคะเป็นอันนี้ <laughs> มันคืออะไร มันคือขวดที่ใส่แบบครีมอาบน้ำหรือว่า ขวดปั๊มใส่ครีมใส่อะไรก็ได้แบบนี้ค่ะเผอิญว่าเจลเห็นว่ามันสีมันสวยดีมันเป็นสีแบบสีชมพูเนาะแล้วก็มีกุหลาบอะไรเงี้ยเจลชอบมากแล้วก็แบบลายมันน่ารักดีอะไรเงี้ยเอาไว้แบบใส่ไว้ในห้องน้ำน่าจะแบบสวยแล้วก็เป็นสีชมพูด้วยชอบมากเลย มันเป็นขวดเหล็กนะได้ยินปะเดี๋ยวขอให้ดู เนี่ย <laughs> คือมันเป็นขวดเหล็กแล้วก็ที่สำคัญคือหัวปั๊มเนี่ยมัน เป็นหัวปั๊มที่แบบ ทนอยู่น่าจะทนอ่ะมันไม่เหมือนขวดที่เป็นขวดพลาสติกคือในไดโซะเนี่ยมันจะมีขวดที่เป็นพลาสติกเหมือนกันแล้วก็มีขวดที่เป็นขวดแก้วแบบนี้เหมือนกันแต่เชื่อว่าขวดแก้วน่าจะใช้งานได้นานกว่าแล้วก็ ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยถ้าเราไปซื้อตาม store ที่มันขายพวกของตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ราคามันก็จะพุ่งไปที่แบบ 200-300 เลยอ่ะอันนี้แต่เจเห็นว่าแบบไดโซะมันขายถูกดีอะก็เลยแบบลองซื้อเก็บมาไว้ใช้ในห้องน้ำอะไรอย่างนี้มาถึง ชิ้นหนึ่งอันนี้เป็นชิ้นที่ ชอบมากแล้วก็อยากลองมากว่าข้างในเป็นอะไรนั่นคือเป็นกล่องใส่ขนตาปลอมนะคะสีชมพูนี่ มันสวยมากคือเป็นคนที่แบบจะเป็นคนที่แบบเวลาที่ใช้ขนตาปลอมอะไรเนี่ยชอบทิ้งเลย อันนี้ถามว่าเป็นสุขอนามัยที่ดีไหมดีแต่บางทีเนี่ยเราเวลาที่เราใช้ขนตาปลอมอันละแบบ หลายร้อยบาทเนี่ยแบบเรารู้สึกว่ามันเสียดายแล้วพอเราจะเอาใส่กล่องเนี่ยมันก็กล่องมันก็จะเยินเนาะแบบเหมือนแบบมันมากับกล่องกระดาษหรือกล่องพลาสติกอะไรเงี้ยมันก็จะให้แบบอารมณ์ที่แบบ มันเลอะเราไม่อยากใช้มันต่ออะไรเงี้ยแต่ถ้าเจลได้แบบ เคสใส่ขนตาปลอมแบบนี้เจลว่าเจลน่าจะเก็บขนตาปลอมได้นานขึ้นแล้วก็ใช้ได้หลายครั้งแต่ว่าถ้าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่ควรใช้ขนตาปลอมเกินแบบ5 ครั้งอะเจลว่า 2-3 ครั้งนี่ก็เกินแล้ว แต่เอาจริงๆนะเจลไม่เคยใช้เกินแบบ2 ครั้งเลย 2 ครั้งเจลก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเปลี่ยนรุ่นใหม่คือ ขนตาปลอมของเจลเนี่ยมันจะมีเยอะมากเราก็ใช้ไม่ได้บ่อยอะเนาะแบบจะใช้เวลาที่เราไปออกงานคลิปแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้แต่ว่าวันประจำวันเนี่ยเจลไม่ค่อยได้ใช้ยกเว้นแต่แบบไปเดทไปนู่นไปนี่ไปนั่นแบบต้องการเจอผู้คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใส่แต่บางทีมันก็แบบแอบเสียดายเนาะแบบขนตาปลอมคู่นึงมันก็อาจจะใช้ได้หลายครั้งแต่เราก็ทิ้งมันอะมาถึงตัวผลิตภัณฑ์นะคะก็อันนี้นะอุ้ยมันสวยมากเลยอะ เนี่ยมันมีกล่องเก็บอยู่3ชั้นน่ะน่าจะวางขนตาปลอมได้3คู่แล้วก็เหมือนแบบเอาไว้เก็บใส่ที่หนีบขนตาได้ด้วย อันนี้ดีเจลน่าจะได้ใช้แบบใช้จริงอะมาถึงอีกชิ้นหนึ่งและเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะก็คืออันนี้เหมือนกันค่ะเป็น กล่องเก็บขนตาปลอมเหมือนกันแต่ อันนี้จะมีความพิเศษคือเป็นลายคิตตี้และที่สำคัญคือมันเก็บได้อันเดียวถามว่ามันเก็บได้อันเดียวดียังไงดีเวลาที่เราต้องการแบบ ไปข้างนอกอ่ะ มันไม่มีเหมือนแบบชั้นมามันเป็นแบบเนี้ย จะเป็นกล่องเปล่าๆแบบเนี้ย อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเจลคิดว่ามันน่าจะเอาไว้แบบเก็บขนตาปลอมได้เวลาที่เราใส่กล่องเครื่องสำอางแบบเนี้ย ก็เอาไว้ใส่ในข้างในได้มันก็ดูสะอาดดีอันนี้ก็60 บาทเหมือนกันจากไดโซะค่ะ โอเคหมดแล้วของจากไดโซะนะคะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ตามไป กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามเจลด้วยนะคะติดตามคลิปใหม่ๆของเจลนะคะได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็ติดตามอ่านบทความของเจลได้ใน www.jellstory.com นะสำหรับวันนี้เจลขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Iron and steel will bend and bow, bend and bow, bend and bow. Iron and steel will bend and bow, my fair lady. London Bridge is falling down, falling.